อ
ถามดูพ่อท้องเลยถามพ่อ
อุ้ย
น่าจะกูผม
พี่เคยลงเหรอ
ครับ
เอาดีแล้วบ้านเฮามาอยู่พี่
หมดไปสี่ล้าน
งู
หมดไปสี่ล้านคนเดียวน่ะ
คนเดียว
แม้การเมืองนะ
มอวี
การเมืองไม่มีอะไร
อันนี้คืออะไรคาสวะ
ฝรั่ง
มีแต่เสีย
เอ้ย
มันฝรั่งมันไม่ค่อยดีหรอกผมก็เลย
อ๋อ น้องมันเข่าควายเลย เหมือนที่เขากินใช่ไหมคะ
เอาไปนึ่งเนาะเอาไปนึ่งเนาะ
อ๋อ ไปนึ่ง
เอาฝรั่ง
เพราะมันมันจะเสียก็ตัวเลยเวลาจ้างให้
พันดีแล้วนี่
ส่วน
เอาไปเป็นเพื่อนอีหมอก
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลี้ยงแล้วผมจะไม่ค่อยได้นั่นนะผมไม่ค่อยเออ
อุ้ยอย่าเอานะ ไม่ได้เลี้ยงเลยไปสว่างเลยเด้
นี่สวน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
นี่นะครับ
นี่ไอตัวนี้
นี่ผมก็จะ
เอาไปเป็นเพื่อนอีหมอก
แต่ได้แฟนทางนี้
แม่สนุกมาก
โอ้ ร้อน ร้อนร้อนร้อนแต่บัดนี้
บ่ยายละซื้อมาน้ำมันบื้อทางแถวบ้านยาย
อยู่เอาไปให้ได้ได้กินบัดนี้
อืม
ไปแกงกินวิ่งลูกมันเหนื่อย
มันตามที่กันเลยนั่นน่ะครับมันจะออกทีหลังมัน
เพื่อนๆนั้นต้นสะเดา
พวกผมกินกับส้มตำครับ
มันมันไม่ออกมันไม่ออก
และนี่มังคุดโบราณเหรอ เห็นแม่บอกมังคุดโบราณ
ฤดูบ่มันน่ะ
ออกออกไงจ้าขอ
Drink coconut
เออเดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวผมไปตัดด้วยวัน
water first นะเพื่อน
รถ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 มันจะมีถ้าลูกพ่อนี่จะรสชาติไอ้นั่นอยู่
ๆอยู่ใช่ไหม
ถ้าพ่อมันจะเขาเขามันไม่สวยเขาเลือกเขาหาให้เขาไม่ได้อยู่นี่
ค่ะเขาจองจน
ให้ตาเป็นเราเอาไปหมดแล้วนะส่วนใหญ่ ผมจะไม่ได้ตัดให้เขาพ่อค้าเขาจะตัดเองมีเราผมเลย
อ๋อ อยากได้แบบไหนเหมือนบุฟเฟ่ต์แล้วเนาะ
ครับครับใช่ครับ
บริ เราไม่เข้าไปใกล้
รอบหน้าเนาะ
ขอให้ได้ชิมว่าได้กินมะพร้าวสวนพี่แล้ว จ้า ไม่เป็นไร ก็อยากลองดูซิถ้าทางอ่อนเป็นยังไง อู้อู้
อืม
หรือว่า
เดี๋ยวไปเจาะอยู่นู่น
มา ให้หนูถืออันไหน Pick up all
เดี๋ยวค่อยเอาไปก็ได้ เดี๋ยวผมถือให้ไปช่วย
มาแล้วค่ะ คนละลูกสองลูกนะคะ
จะคิดอยู่นี่ก่อนบอก
เพราะเหตุใดเขาถึงปรามาสว่า อ๋อ เราก็ต้องดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำที่ถามจริงลูกหนึ่งเข้าไปขายสี่สิบบาท ใช่ปะ
เขาจะเฮ็ดไอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอติมมะพร้าว
แม่ซื้อเหรอ
บ่มาฟักเขาขาย
ไม่เพื่อเอามาขายมัน
ครับเพราะ
อ๋อ
อืม
คนซื้อมาฝาก
อืม นั่งก่อนนั่งก่อนไอ้
เป็นเกษตรกรสบาย
เอาไปขูดเป็นมะพร้าวทึนทึก
อืม
ครับมัน ขนาดลองอาจพ่อค้าเขาเลือกเอาหมดเลยเนี่ยพ่อค้าเขาเชียร์เขาเคาะเคาะเคาะเขารู้แล้วว่า
โอ้ กินให้หมดเลย
ผมเอาแก้วให้
โอ
นี่แน่
้ โอ
เอาให้พระเอก
เออ
้
ให้พระเอก
นะเดี๋ยวแก้วมาให้
ให้พระเอก
เดี๋ยวแก้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวอยู่ดีดี
No,
เดี๋ยวแก้วมาให้
never mind. You first. We have a lot.
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ส่งให้อีก
บ่มีคน Yeah.
เขาเขา
Very refreshing. อืม
เลือก
บ่มีน้ำเยอะ
มันบอกนี่แหละมันบอกแก่
หอบใส่ตะกร้าตะเกอร์ไปจับกองทั้งหมด
ทุกอย่างต้องอ๋อไม่ใช่หนูงกพี่เกษม
นะ
มา
อืมส่วนใหญ่มันจะน้ำหลายเนาะ
เอาพูดน้ำเยอะ
นะชิม
โอ้น้ำเยอะมากเลย
ของกูนี่บอกนี่บอกเนาะ
อ่า
อืมกูมีก่อนนี่
โหอร่อย
มันน้ำมันน้ำมัน
กินไหมกินกับแม่ไหม
อร่อย
มันจืดไหม
หมดแล้วหวาน
ไม่หวาน
จะอาบนะ
ทำนี้เป็นช้อนนี่อุ้ยเนื้อโอเคอยู่นะ
เออทำเป็นช้อนได้
ทางบรรลุเราก็มาประจำ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
คนสวยกินเอากิน
เป็นไงพ่อสด
วันนี้เปรี้ยวนิดๆวันนี้
อ๋อเป็น refreshing <laughs> little sour นะ
อร่อยอ่ะ
อืมเปรี้ยวเปรี้ยวมึงดู
ไม่เปรี้ยว อันนี้ไม่เปรี้ยว
ก่อนลันตาก่อนลันตาก็ไปกินอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นศูนย์กลางตลาดเหรอ